สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน ผมเห็นเห็นแชทแล้วนะครับ ผมกับอึ้งนะครับ ว่าเขาเลิกกันจริงหรือเปล่า แล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แล้วจะมีการอะไรทีนี้โอ้ยอยากได้ปงอยากได้ปืนนะอ่าแล้วทีนี้ความโหดเคี้ยอ่าความโหดเหี้ยมนะครับอ่านะครับ ความโหดเหี้ยมและก็นิสัยนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี เห็นไหมครับอ่ามันเป็นคนโมโหร้ายทีนี้อ่าอยากได้ปืนนะอ่าอยากได้ปืนไปยิงใครพี่น้อง เอฟ ซี นะครับอันนี้ก็มากล่าวหาแต่พ่อพระเอกแม่นางเอกทีนี้แต่ใครล่ะเป็นคนโมโหร้ายนิสัยร้ายยังไงเอออยากได้ปงอยากได้ปืนทีนี้เออเราจะไปยิงใครอ๋อหึงเออหึงหวงผัวว่างั้นเถอะโอ้โมโหว่าผัวได้ไปเซิงกับพี่หมอโอ้ไปเซิงกันที่รีสอร์ทโอ้อัดเสียงด้วยใช่ไหมโอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาแล้วครับพี่น้องงานนี้นะครับนะเอาแล้วเออมีการถามหาปืนมีการอยากได้ปืนอืมแล้วจะไปเมี้ยนเมาใครแล้วจะไปเป่าใครที่นี่มันบอกว่ามันเครียดมากโมโหมากเอ้าถ้ามึงยังหึงยังหวงมึงจะไปเลิกทำไมฮะเออก็ไปใส่ร้ายเขาต่างๆนานาไงแล้วมึงไปเลิกทำไมทีนี้หืมถ้าเลิกกันแล้วก็จะไปเซิงกับใครมันก็เรื่องของเขาแต่กูว่าพี่มอน่ะเขาไม่เซิงอยู่แล้วอืมเขาไม่เอาอยู่แล้วแบบนั้นขนาดอะไรครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่นะคะมันโกหกค่ะมันโกหกบอกว่านะคะพี่สะใภ้พี่สะใภ้ซ้อนท้ายมันค่ะอืมแต่ว่าเป็นอีมอนี่แหละค่ะหนูโมโหมากหนูเครียดมากค่ะหนูปวดหัวค่ะนะหนูอยากได้ปืนสักกระบอกค่ะนะอย่าไปกำจัดมันค่ะให้มันตายตายตายไปค่ะนะเออมันขี้ใส่ใจกันขนาดนี้ค่ะนะอืมสงสัยมันคุยกันมานานแล้วค่ะนะมีการออกรถออกลาให้กันด้วยค่ะนะอืมมาทำกับคงกับข้าวที่บ้านสวนด้วยค่ะนะอืมการทำบุญก็ออกหน้าออกตาเคียงข้างกันด้วยค่ะอืมมันเกินไปค่ะอืมเอาเออตัวเองไม่สนใจตัวเองเลิกแล้วใช่ไหมใส่ร้ายคนไปทั่วเนาะอ่านางอันนี้ก็ใส่ร้ายแล้วเนาะ นะครับ แล้วพี่น้องคิดยังไงกับเรื่องนี้ครับใครที่โมโหร้ายทีนี้ หืม เออใครที่โมโหร้ายกับเรื่องนี้ คิดดูเองนะครับนะ พี่สิริกุลสวัสดีครับ หยามกันเกินไปค่ะ <laughs> บ่โอ้เขามาเหยียบสั้นดังดีล่ะเอ้ย <laughs> เอาบ่คือว่าบ่เอาเนาะเขาเอาไปเซิงเลยเนาะ เออบ่หวงก้างอีกทีบ่ยังไผเซิงโอ้ย ตายแล้วยังขึ้นฮอดอยู่ติ <laughs> เออยังขึ้นฮอดหัวแบนอยู่บ่ <laughs> ยังขึ้นฮอดบักอร่อยอยู่บ่โอ้ยตายแล้วเนาะยังขึ้นฮอดอยู่ อืม นี่นะคะ เมื่อหนูรู้นะคะมันแอบ ไปนอนด้วยกันที่รีสอร์ทค่ะนะ เออยังซ้อนทาน ยังซ้อนท้ายมอไซค์ด้วยกันด้วยค่ะนะมันโกหกว่าเป็นพี่สาวมันค่ะนะมันก็ไปยืมรถยนต์พี่ชายมันค่ะไปรับเขาที่สนามบินนู่นค่ะนะมันก็ไปไหนมาไหนด้วยกันค่ะมันไปแอบนอนด้วยกันที่รีสอร์ทค่ะนะมันไม่มานอนที่นี่หรอกค่ะนะมันมาหยามกันเกินไปค่ะมันมาทำแกงหน่อมงหน่อไม้แกงผักบงผักหวาน ก้อยไข่มดแดงด้วยค่ะ <laughs> อยากเป็นผู้ถูกกระทำมากกว่า จะได้มี เอฟ ซี นั่นแหละครับนี่ไง ทำไมมันถึงพูดให้กับอ่าพี่หัวดำฟังทีนี้ อยู่มาสิบแปดสิบเก้าปีอะ ใช่ไหมไม่มีความสุข อืม มิใช่หรือเออนั่นแหละครับพี่น้องจะไปหวงทำไมในเมื่อตัวเองตัดสินใจแล้ว เขาจะไปซี่ใครเขาจะไปเซิงกับใครเขาก็แล้วแต่เขาปอดมัน นะอ่าคู่มือนี่มึงจะไปซี่ใครก็แล้วแต่หัวมึง มึงจะไปเซิงกับใครก็แล้วแต่หัวปอดมึงทีนี้ใช่ไหมล่ะ อ่าสร้างบทผู้กระถูกกระทำอีกเห็นไหม การที่ไปเล่าให้พี่นอฟังนี่แหละครับคือการอะไรครับ เอาความสงสารการเป็นผู้ถูกกระทำ นะครับเออ การเป็นผู้ถูกกระทำนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะมันเป็นแบบนั้น เออมันเป็นแบบนั้นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นไหม เออกับพฤติกรรมของมันนะ เออมันไม่ได้ธรรมดา รับบทเหยื่อมาห้าหกปี มันบ่เบื่อไม่เบื่อครับพี่น้อง เอฟ ซี มันจะเบื่อจะได้เบื่อ เออจะเบื่อได้ยังไงครับเบื่อก็ไม่ได้เงินแล้วจะไปเบื่อได้ยังไงพี่นาดา เกินจะพันนา <laughs> พี่ขวัญสวัสดีครับวันนั้นอารมณ์ปะไผ่เห็นไหมมันจะเบื่อได้ยังไงครับเบื่อเงินใช่ไหมล่ะ เออก็จะทำตัวเป็นอะไรครับ เป็นผู้ถูกกระทำเป็นผู้ที่น่าสงสาร เห็นไหมครับพฤติกรรมของมัน นะครับ แล้วนะครับแชทมันก็ไม่ได้หยุดแค่นี้นะครับรอดูนะครับมีการเปิดอีกทีนี้ อ่ามีการเปิดอีกแน่นอนครับงานนี้
มีการเปิดอีกแน่นอนครับนะฮะ
ฝนตกอีกแล้ว ฝนตก
ฝนตกแล้วบอก
อืม
โอ้ มันก็ครึ้มๆอยู่วันนี้ไปเกี่ยวข้าวก็ลินๆอยู่พี่น้อง เอฟ ซี วันนี้นะ เออแต่ว่าที่กรุงเทพมันก็ พี่เขาก็บอกว่าตกทั้งวันนะครับวันนี้นะ
พายุจะเข้าวันที่
พายุ พายุก็จะเข้าอีกแล้วมึงเอาเอ้ยทีนี้เอาเลยนะครับ <laughs> ไม่ต้องเกี่ยวหาอะไรนะครับพี่น้อง
ไม่ต้องเกี่ยวแล้วข้าว
เอฟ ซี นะโต๊ะโลดนะเจ๊จะได้กระเฮ็ดโลด
ตกไป นอนนั่งไหลสดแม่งเหมือนมือโลด
อืม ครับ เห็นไหมครับทีนี้ ความจริงเปิดเผย ความจริงกระจ่าง แชทลับ เออโมโหร้ายนะโมโหโมโหร้ายนะ ชลบุรีตอนนี้กำลังตกแรงมากใช่ไหมพี่ลงกร แต่ว่าอีนี่โมโหร้ายนะเห็นไหมครับจะได้ปรุงจะได้ปืนนะ เออ
นี่นะคะมันไปแอบไปเซิงกันค่ะ มันไปเซิงกันที่รีสอร์ทค่ะ มันโกหกว่าเป็นพี่สะใภ้มันค่ะ หนูไม่เชื่อค่ะหนูเครียดมากเลยค่ะที่หนุ่มคูต้าทำกับหนูแบบนี้ค่ะมันจะไปเซิงคนนั้นคนนี้ไม่ได้ค่ะมันต้องเซิงของดำเท่านั้นค่ะ
เอาของดำมาเห็นซื้อ
น้อยมึงบ่อยมันเซิงเนาะ
ปักแต่ทับใจเว้นมึงจะมาเซิงยัง เออมึงจะมาเซิงอย่างของกูเนี่ยยังบ่ดีอยู่ มึงอดเอาอะไรบอกบักตายดับมึง เออน้อง น้องทำยังไง เออถ้าอยู่เราไม่ให้เซิง
เวลาต้องการแล้ว
เออเวลาต้องการทำยังไงผมก็แจ๊กแจ๊กแจ๊กเอาครับคุณ <laughs> พอแล้วยีดอยู่ครับ
โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเออปัดของดำเพราะมันเซิงเนาะมึงก็ได้มึงก็หวงอยู่ บัดนี้มันจะไปเซิงผู้ไม่ไปให้มันบัดนี้เอาปืนไปยิงมัน <laughs> ชีวิตโอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี เออนะ
นี่นะคะหนูอดไม่ลนทนไม่ไหวแล้วค่ะ ไอ้หนุ่มทูต้าจะไปเซิงคนอื่นค่ะมันต้องมาเซิงหนูคนเดียวค่ะ มันจะไปแอบนอนด้วยกันที่รีสอร์ทมันไม่ได้หนูเครียดมากเลยค่ะพี่